พ่อทำไมช่วงนี้หน้าแห้งจังทำไงดี
นี่ไงครีมนี้ช่วงนี้เป็นกระแสเลยนะ ได้ยินเขาบอกว่าใช้แล้วอ่ะหน้าชุ่มฉ่ำแน่นอน
ใช่งั้นเราลองไปซื้อใช้ดูปะ
โอเค ไป
ไปบอลเราได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มา เราได้มาถูกมาก แล้วพวกเราก็ค่อยเอาไปขายแพงๆ เพราะว่าจะได้กำไรแล้วก็จะเป็นคนรวย โอเค สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะแม่ค้า ช่วงนี้หน้าเพื่อนหนูแห้งมากเลย มีครีมอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
คงต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของแม่ค้าใช้แล้วนะชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ สนใจไหมคะ
น่าลองเนาะ
ลองไหมไปสักกล่องโอเค เดี๋ยวแพ็คของให้นะคะ ปิดมาแพ็คของให้ลูกค้ารายแรกของเรากัน ได้แล้วค่ะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะ 690 บาทค่ะ
งั้นสแกนจ่ายนะคะ ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะขอบคุณนะคะวันหลังเชิญใหม่นะคะ
อุ้ยทาแล้วชุ่มชื่นนะพวกเธอลองไหม
ลองด้วย
ลองด้วย
อ่ะ
อุ้ยทาแล้วชุ่มชื่นจริงด้วย
ใช่ใช่
นอน
งั้นพวกเรานอนกันไหม ตื่นมาจะได้หน้าใสปิ๊งเลย
มาตาเรานอนกัน
เฮ้ยทำไมหน้าจะไหนทำไมทำไมเนี่ยทำไมคัน
ทำไมหน้านี้ คัน
เพราะครีมนี้แน่เลย
ก็ไปหาเรื่องแม่ค้าแล้ว
ใช่
แม่คะ
แม่คะ
อะไร
ดูสิคะ ดูสิ เนี่ยครีม
อะไร
เพราะ
ไม่ใช่ละ
เพราะครีมของแม่ค้าเนี่ยเลยดูหน้าพวกเราสิ
ใช่ ใช่
ไม่ ไม่ใช่ ไม่อ่ะครีมร้านฉันดีขนาดนี้จะเป็นนี้ได้ไง
พวกฉันจะไปเรียกตำรวจ
เนี่ยจับสองคนนี้เลย แม่ค่ะสองคนนี้โกงพวกเรา
พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปเข้าคุก.